ก็กราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมท่านอาฝนนี้กันด้วยนะครับนี่อยู่กับผมแอดมินโอซามะเหมือนเดิมพี่วันนี้มีตัวดังตัวเด็ดมารีวิวให้ดูพี่ Mond พี่ตัวนี้ที่เขาว่าเป็นกระแสนะช่วงนี้นะพี่นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูพี่ว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเต็มสิบผมให้เท่าไหร่ มาพี่ชายเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยพี่เปิดแกะๆสดๆร้อนๆเลยนะพี่นะ เพิ่งมาเลยตัวนี้เห็นว่าเป็นกระแสพี่นะช่วงหนึ่งนะตัวนี้ อ่าเด็กเราเล่าชอบดูกันอ่ะผมเห็นเขาดูกันผมก็เลยเออเดี๋ยวลองลองซื้อมันดูมาดีกว่าพี่ว่าเป็นยังไงได้รีวิวให้พวกพี่ดูไปด้วยเลย มาพี่ตัวนี้มาซองแข็งนะพี่ชายแล้วก็มียี่สิบตัวพี่วันนี้ผมอยากดูมานานแล้วนะเห็นเขาดูกันเยอะผมก็เลยอยากลองดู อุ้ยจับดูรู้เลยเหรอพี่ชาย ยาแม่งแน่นว่ะพี่ยาแน่นพี่ชายมีเม็ดบีบได้สองเม็ดนะพี่นะเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูพี่ว่าการสูบ feel การสูบเป็นยังไงพี่ชายเต็มสิบผมให้เท่าไหร่เรารอติดตามชมเลยพี่ มาพี่ชายเดี๋ยวเราลองดูกันเลยพี่ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงพี่นะกลิ่นจะเป็นยังไงเต็มสิบผมให้เท่าไหร่พี่เราลองดูกันเลยพี่ชาย มาพี่ชายเดี๋ยวเราลองมาดูตัวมิ้นท์เลยพี่ว่ารสชาติเป็นยังไงพี่ชายจะเย็นแค่ไหนพี่ลุยเลยพี่ ตัวมิ้นท์นะพี่นะก็มีกลิ่นหอมมิ้นท์พี่ใครที่ชอบมิ้นท์ผมว่าได้เลยแล้วก็มีเย็นนะพี่นะแต่ว่าเย็นไม่มากพี่ตัวนี้มาพี่ต่อไปเป็นตัวบลูเบอร์รี่พี่ว่ารสชาติเป็นยังไงอะพี่นะ ส่วนตัวผมชอบนะพี่นะบลูเบอร์รี่พี่เพราะว่าเย็นสะใจมากเลยพี่ตัวนี้ดูแล้วสดชื่นเลยพี่ชายแล้วก็หวานมากพี่ตัวนี้ถ้าใครชอบเย็นๆหวานๆนะพี่นะตัวนี้โดนเลยพี่ มาพี่ชายก็จบแล้วพี่สำหรับตัวนี้นะส่วนตัวผมชอบเลยพี่กลิ่นชัดกลิ่นแน่นพี่ชายแล้วก็เย็นสะใจเลยพี่ตัวนี้ ถ้าใครชอบตัวนี้พี่ชายผมทิ้งลิงก์ไว้ให้พี่ส่วนตัวผมน่าจะดูดยาวเลยตัวนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชายได้โปรดนะพี่นะกดติดตามกดไลค์ให้ผมทีพี่เดี๋ยวจะมีมารีวิวอย่างนี้เรื่อยๆพี่ชายขอบคุณครับพี่